สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับก็ต้อนรับทุกท่านสู่การปรุงกินกับอาเล็กนะครับ CookingEating with Alex วันนี้พาพี่น้องมาเหวี่ยงแหปลาเหล็กโคนกันก่อนนะครับ เป็นปลาชายฝั่งเดี๋ยวสักเดียวเราเอาไปต้มเทโพครับพี่น้องครับ มาดูกันเลยครับว่าได้สักเท่าไหรว้าว ได้เพียบเลยครับพี่น้องครับ มามาครับพี่น้องครับ นี่ลูกเหล็กโคนมาเราถอดแหมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปทอดเกล็ดนะครับ แล้วก็ต้มเทโพลูกเหล็กโคนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปทอดเกล็ดกันก่อนนะครับ พี่น้องครับเราก็มาทอดเกล็ดกันก่อนนะครับ ตัดหัวขี้ออกนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ สักเดี๋ยวเราไปทำการต้มกันนะครับต้มเทโพวันนี้เราก็เริ่มตั้งหม้อนะครับตบตะไคร้เส้นหนึ่งตอนหอมแดงสองหัวนะครับขมิ้นนะครับหนึ่งหัวตามด้วยมะขามเปียก แล้วก็ใส่น้ำตีลงไปท่วมเลยครับพี่น้องครับก็ได้วุดน้ำ อ่าปรุงรสด้วยเกลือนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสเล็กน้อย แล้วก็ ยดน้ำปลาลงไปเล็กน้อยนะครับเพิ่มความหอม วนให้น้ำกะทินะครับเครื่องเข้ากันพอเดือดเราก็ใส่ปลาครับพี่น้องครับ ปลาเหล็กโคนนะครับสดๆนะครับพี่น้องครับวันนี้ เดือดคลักๆเลยครับพี่น้องครับสุกเป็นที่เรียบร้อยครับปลาเล็กๆนะครับ สักเดียวเราไปชิมครับพี่น้องครับ อายหอมเหลือเกินพี่น้องครับต้มเทโพปลาเหล็กโคนนะครับหรือปลาเหล็กโคน สุกเลยครับพี่น้องครับถูกอกถูกใจคลิปฝากกันด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับ CookingEating with Alex นะครับ ไปเลยครับพี่น้องครับ เงียบ